กฎเกณฑ์กูเป็นแบบนี้ กูอายุน้อยกว่ามึงอีกกูบอกไว้เลยสเต๊ะพ่อมึงราชการเหรอสัตว์ เมาแล้วหลุดเหรอ
ผมทำความเคารพครับ
เมาแล้วหลุดเหรอแม่งนะแม่เย็ดเนี่ย ฮะ มึงเล่นกับพลอากาศโทอยู่มึงรู้ป่ะ นามสกุลจันตองนะครับผ้าอากาศเนี่ยเย็ดแม่อยู่บ้านเสรีบ้านหลังที่ใหญ่ๆอ่ะ เข้ามาในซอยบ้านหลังใหญ่สุดขวามือไอ้สัตว์ มึงรู้ว่ามึงเล่นกับใครอยู่ ไงเขาไม่ให้กูตามล่าหรอกตามมึงจนเจอเนี่ย กูไม่เอาปืนมาก็บุญแล้ว
อะไรกินเหล้ายาขับรถ นี่ดูหน้าดูหลังด้วยไม่ได้
หนูเป็นคนบังคับเขามาเองเหรอคะพี่บังคับแล้วเขาจะไม่ออกแต่เขาบังคับมาเอง
ไปรีบตังไว้หมดเลยรีบตังไว้หมดเลย
เอาไงหรือจะเอาอย่างนั้น
เดี๋ยวจะให้กูสอยอ่ะกูจะได้สอยตรงนี้เลย
เอาไงหรือจะจ่ายขอไป
รีบส่วยไว้ท้าย เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกว่ากูกระทืบมึงแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่ครับรถเหี้ยวันนี้ ท้ายรีบส่วยไหม
นี่
ส่วยนี่คืออะไรคะไม่เข้าใจ
ก็คือยัดตังไงให้ตังค่าน้ำมันน้องผมไปไงคือน้องผมต้องมาวุ่นวายไง
อ๋อ อ๋อ
มีตังค์เท่าไหร่ในตัว อยู่ประมาณ300เอามาแค่ 200 ก็
ไม่มึงเอาหมดอย่าโกหกมึงอย่าโกหก
อ๋อขอให้200 ก็จ้า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือผมแม่ผมต้องสุดๆจริงเรื่องนี้ผมขอเรื่องนายผม
เอาตรงๆมีเท่าไหร่
พี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนู
ไม่
ไม่พี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่พี่จะเอาเท่าไหร่หนูเป็นคนผิดที่หนูบังคับให้เขาออกมา
ไม่เดี๋ยวผมมาเที่ยวพี่ผมพาทหารมาเที่ยว10 กว่าคนเนี่ย
มีเท่าไหร่ที่ตัว
ใช่
ว่า
พี่คือพี่ฟังเลยพี่ไม่ความผิดพี่หรอกความผิดของเขาแหละ
เท่าไหร่ เอามาแค่200พอ
เอ้ยพี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนูมาก่อน
คือผมเสียเวลาตามเดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวหนูเคลียร์กับเขาที่หลังพี่จะเอาเท่าไหร่
แล้ว ผมกลับไปบอกนายผมไง
ก็มี 200
ใช่พี่จะเอาเท่าไหร่ ไม่พี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกหนูเดี๋ยวหนูไปเคลียร์กับเขาเพราะหนูโอนตังผ่านกันอยู่
เอาเร็ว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 
อ๋อตังค์เลยก็ได้
เออ
มีเท่าไหร่ทั้งหมดอะพูดมาตรงๆอย่าโกหก
เอากี่บาทเลย
อย่าลิ้นรัว
พี่เอากี่บาท พี่
ถ้ากูเจอมากกว่านั้นกูเล่นมึงยับเลยนะมึงเจ็บตัวอีกทีนะ
เอากี่บาท พี่เอากี่บาท พี่เอาตรงๆเลยว่าจะเอากี่บาทหนูจะได้หาเขา 500ค่ะ200ป่ะคนละ100
ถ้าเสียเวลา
คนละ100อ่ะ
เนี่ยมันมี300เดี๋ยวเขาช่วยมึงเนี่ย
เออช่วย
เอา300มา
ผมจะไปโน่นไปคุยที่บ้านเปล่า
เร็วเร็วดิเหี้ยเอ้ย
เอา 300มา
ลีลาว่ะ
จะไปคุยกับเขาที่บ้านไหม
เดี๋ยวช่วยออก